สวัสดีครับ ผมโอมจุลภักดิ์นะครับ พอดีช่องที่เคยลง YouTube ไป มันโดนบล็อกไปไม่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยมาเปิดช่องใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดูทุเรียน สองปีครึ่งนะครับ นี่ครับ สองปีครึ่งแต่ว่า ออกดอกเลยนะครับ มันคือของจริงนะครับ เนี่ยครับสองปีครึ่งออกดอกแล้ว ทุเรียนภาคไต้นะครับตอนนี้ สองปีครึ่งออกดอกแล้ว ดูต้นนะครับต้นก็ไม่ได้โตมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะวายวายดอกดีไหมนะครับวายเป็นลูกดีไหมนะครับ ไม่ทราบว่าทุเรียนของเพื่อนๆเป็นดอก อายุจากกี่ปีนะครับ แต่นี่สองปีครึ่งนิดๆเป็นเลยนะครับ ยอดก็แตกมานะครับ เนี่ยครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพอดี ช่องเดิมผู้ติดตามพันว่าคนนะครับแต่ว่าถูกบล็อกไปไม่ไม่ไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เสียงอาจจะเบาไปทางนิดนะครับพอดี ลำโพงมันไม่ค่อยดีนะครับ ทุเรียนสองปีครึ่งนิดๆเป็นแล้ว ก็มีอะไรก็คอมเมนต์เว้นได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ว่าผมสมควรจะไว้ ลูกดีไหม หรือว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรในช่วงที่มันออกดอกแบบนี้ครับพอดีเป็น เป็นมือไม้นะครับ ก็คำแนะนำจากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่มา ลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ